ลาอะไรครับ ทุกคน อุ้ยปลาทับทิมครับทุกคน นี่ครับทุกคน ดูครับ นี่ปลานิลครับทุกคน นี่ทับทิมครับนี่ปลานิลครับทุกคนก็มาดูผลงานกันนะครับทุกคนบนฝั่งนี่ครับ พอได้กินเลยครับทุกคนนี่ปลาหมอช้างเหยียบนะครับใหญ่เลยครับทุกคน นี่อีกตัวหนึ่งนิลนะครับทุกคน ตาข่าย7 เซน นี่ปลาทับทิมนะครับ มาเลยครับทุกคน ครับทุกคนก็ผมลงตาข่ายไว้ หมายนี้นะครับทุกคน นี่ครับ ก็ผืนหนึ่งนะครับหัวหนึ่งนะครับจากไม้ไผ่นะครับ ยาวไปนู่นนะครับก็ ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับกัดตาข่ายก็คือประมาณ15 เมตรนะครับ15 เมตรตาข่าย7 เซนนะครับ จากไม้นี้นะครับไปถึง ตรงป่านู้นนิดเดียวนะครับ ก็เผื่อว่า ปลามันจะเข้าไปในป่าผักบุ้งนะครับทุกคนปลาหลาดปลาตะเพียนปลานิลนะครับ ก็ดักทิ้งไว้ก็ค่อยมาลุ้นกัน พรุ่งนี้นะครับ ก็พรุ่งนี้ค่อยมาลุ้นกันนะครับทุกคนจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม หมายกว้างเลยนะครับทุกคนแต่กัดเราเล็กนะครับกัดเราสั้น แต่ว่าก็ ไม่แน่นะครับพรุ่งนี้ค่อยลุ้นกันนะครับจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม ครับสวัสดีครับผมครับก็สวัสดีนะครับผมทุกคน ครับก็ วันนี้ผมก็พามาดู ตาข่ายดักปลานะครับทุกคนก็เมื่อวานผมเอามาใส่ไว้นะครับ ก็ทิ้งไว้นานเลยนะครับทุกคนคืนหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ผมก็เข้ามาก็9 โมงกว่าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับไปลุ้นตาข่ายของเรากันนะครับว่าจะมีปลาติดตาข่ายของเราหรือเปล่านะครับก็น่าจะติดนะครับทุกคนเห็น รอยขาวอยู่นะครับแต่น่าจะตายแล้วนะครับเห็นมันลอยอยู่เอาไปลุ้นกันเลยนะครับทุกคน จะได้ตัวหรือเปล่าจะสุดยอดไหมครับ พี่หลามไปกันเลยครับผม ไปกันเลยครับทุกคน ลุ้นตาข่ายของเรากันนะครับ ดูครับทุกคน เห็นอยู่ไกลๆรู้สึกว่า ขาวอยู่นะครับ รอยขาวอยู่ครับทุกคน โอ้จริงๆด้วยครับ ทุกคน อุ้ยปลา อะไรครับ ทุกคน อุ้ยปลาทับทิมครับทุกคน นี่ครับทุกคน รอยขาวอยู่ครับโอ้ยปลาเปะทุกคน อย่าเสียดายครับทุกคน ดูครับ นี่ปลานิลครับทุกคน นี่ทับทิมครับนี่ปลานิลครับทุกคนตัวนี้ยังเป็นอยู่ครับเอาได้นะครับ มีหรือเปล่าครับทุกคนติดอีกหรือเปล่าครับผม ตาข่าย7 เซนนะครับของเรา โอ้โหเสียดายครับตายไป ถ้าไม่ตายนี่โอ้โหได้โทษเลยครับทุกคนมาตรงนู้น มีหรือเปล่าครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมเหยียบตาข่าย ติดโคลนป่าผักบุ้งอย่างเดียวครับ ทุกคน โอ้โหตรงนู้นตายหมดเลยครับเสียดายครับ โอ้โห ตายนะครับทุกคนเสียดายครับผม ตรงนี้ก็ลอย ดิ้นนะครับปลา ทุกคน ติดตัวเดียวนะครับตรงนู้น3 ตัวแต่ว่ามันตายนะครับ ทุกคนโอ้โหเสียดายเลยครับก็เดี๋ยวผมก็จะเก็บแล้วก็ค่อยเอามา ลงกันใหม่นะครับ ก็มาดูผลงานกันนะครับ ทุกคนบนฝั่งนี่ครับ พอได้กินเลยครับทุกคนนี่ปลาหมอช้างเหยียบนะครับ ใหญ่เลยครับ ทุกคน นี่อีกตัวหนึ่ง ตายนะครับปลาหมอช้างเหยียบเหมือนกันก็นี้ก็ปลานิลนะครับ ทุกคน ตาข่าย7 เซน นี่ปลาทับทิมนะครับ คุ้มเลยครับทุกคน4 ตัว ครับหมานๆเลยครับ ทุกคน พอได้ทอดเลยครับ ผืนเดียวหัวเดียวพอได้ทอดเลยครับทุกคน ครับ มันๆนะครับผม นะครับก็สำหรับการลงตาข่ายหมายนี้นะครับ ทุกคนก็ดักทิ้งไว้ใส่ทิ้งไว้ ก็ได้กับข้าวนะครับ ก็พอได้ทอดนะครับ ได้ปลานิล แล้วก็ ปลาแปะหรือว่าปลาหมอช้างเหยียบนะครับ แล้วก็อีก2ตัวก็คือเสียดายนะครับ พองไปแล้วนะครับ ทุกคนพองเน่าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะแกะทิ้งนะครับ ตัวที่ว่าเน่าก็ได้2ตัวก็ได้ทีทอดนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าว่ามีเวลาก็ค่อยเอามาดักทิ้งไว้ใหม่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องลา ทุกคนกันก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวจักษ์ พาลุยด้วยนะครับ วันนี้ก็ลากันก่อนครับผมทุกคนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ สุดยอดเลยครับ พี่หลามหมานๆกับผม